ผักสะเดา ขมอำลำ
<laughs> ป่า พี่น้องจ้า อิ๋วมาพ้อยอดสะเดาเดนมาร์กจ้า นี่ อุ๊ย ว่าพาน้องมาเล่นป่า มาได้ยอดสะเดา แม่นหยังลูก อุ้ย งาม ยอดสะเดากำลังงาม เดี๋ยวแม่เก็บอันยอดสะเดาก่อน กำลังงามๆ นี่อยู่ทางเข้าป่าพอดี อันนี้ต้นน้อยเพิ่นเนาะจ้ะ ปกตินี่เพิ่นสิต้นใหญ่เนาะพี่น้องจ้ะ อุ้ย งาม งามคัก มาเก็บผักป่าจ้ะมื้อนี้ ดอกไม้ก็งามจ้ะ อยู่ข้างป่า งามงาม ดอกไม้ป่าจ้ะพี่น้องจ้า งาม ป่านี่ ยอดสะเดาน้อยหลายหลาย ยอดสะเดาน้อย โอ้ย ยอดผักกะเดา เบิ่งพี่น้องจ๋า เต็มไปอยู่ เบิ่ง พุ้นน่ะ ยอดสะเดาจ้า แม่นหยังลูก เอา หัวแต่กินมา หิวอีกแล้ว เธอคือสิหิวอีกแล้ว โอ้ย ยอดสะเดา อุ้ย กิ่ง โอ้ย ยอดนี่งามคัก ครับ ยาก อุ้ย พี่น้องจ๋าเบิ่ง กำลังแตก พุ้นนะ น้อง Dexter ครับ
Har der kommet maskiner her, så henter det.
ครับผม ท่อนไม้มันมีแต่ท่อนใหญ่ๆ เพิ่นสิแบกไปจังใด ฮะ
Har der kommet maskiner her?
จ้ะ
Siger du ja?
ครับผม พุ้นพี่น้องจ๋า โอ้ แม่บ่ฮู้ แม่บ่เห็นครับน้อง อุ้ย น้อง Dexter เบิ่ง ผักสะเดา เว้าดู ว่าจั่งใด บอกแม่ก่อน ผักสะเดา
ผักสะเดา
ครับ ขมอำลำ
ขมอำลำ
<laughs> ป่า บ่ไปอีก เดี๋ยวแม่หาตอไม้ให้นั่ง เบิ่งผักสะเดาเต็มหนทางเลยจ้า นี่ อุ้ย หักเปาะ หักเปาะ ฝนสิตก ฟ้าวพากันเข้าป่าก่อน เดี๋ยวสิบ่ได้มาเอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง มาหาส่องเบิ่งผักนำเนาะล่ะเนาะ นี่ผักสะเดาเดนมาร์กแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ สิลองเอาไปกินกับอันป่นปลา ขมอำลำนั่นแหละเนาะ ขมอำลำบอกแล้ว นี่ สตาร์ทเครื่อง นี่คือผักเสี้ยนป่าแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นเริ่มออกดอกทอดยอดแล้ว โอ้ย พี่น้องจ๋าเบิ่ง พุ้นนะ กำลังพอดีกิน กำลังเป็นอันยอดมันๆ พอดีจ้ะ นี่ บ่เฒ่า แล้วก็บ่อ่อนเกินไป พอดี โอ้ย ดีอะสิ ผักกูดฝรั่งบ่นี่จ้ะพี่น้องจ๋า อู้ ไผฮู้บอกอิวแน่เด้อนี่ อุ้ย งามคัก มักเบิ่งแอ่งน้ำบ่น้องนะ บวกน้ำ กระดงผักเสี้ยนจ้ะพี่น้องจ๋า นี่เป็นดอกเบิดแล้ว พี่น้องจ๋า หอมป่าน้อง Dexter นี่ หอมป่า อุ้ย โอ้ย
Hvorfor er det bare hele tiden her, mor?
เบิ่งพี่น้องจ้า หอมป่าจ้ะ
Hvorfor er skovsnegle bare her?
อยากนำอัน อุ้ย อยากนำหอยทากมันหลาย เพิ่นได้ขี่รถอันอ้อม คนจ่มให้อัน อุ้ย หอมจ้ะพี่น้องจ๋า อุ้ย หน่อย น้องจ๋า น้องจ๋า เฮาได้หอมป่าพร้อม นี่ โอ้ย ย่างข้ามมาบางหันบ่เห็นพุ้นน่ะ อยู่พี้มีแต่ต้นใหญ่ๆ เอาไปเฮ็ดส้มผักเนาะ อุ้ย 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 เดี๋ยวแม่เก็บหอมก่อนครับน้อง แป๊บหนึ่งเนาะ หอมป่าจ้ะพี่น้องจ๋า นี่ อุ้ย หอม น้อง Dexter เอากะต่ามาให้แม่เร็วลูกหลาเร็ว น้อง Dexter เอากะต่ามาให้แม่นะครับ โอ้ย มอเตอร์ไซค์ ยุง ฮะ เออ Myg alle vegne เบิ่งน้อง Dexter แม่ได้หอม
Der er en bille der.
เออ กุดจี่บ่ครับ ใส่เบิ่ง อู้ กุดจี่
Hvorfor hedder det Gucci?
อัน เพิ่นกะพาเอิ้นกุดจี่ น้องสิเอิ้นว่าหยังคัน
Hvorfor hedder det bare Gucci?
ไปเว้าดูกุดจี่
Gucci.
<laughs> เพิ่นพาเอิ้นกุดจี่ ใช่แม่เอิ้นว่าหยัง
Gucci.
หอยทากใหญ่จ้ะ
Gucci.
เพิ่นจอดบัดไวเลยบางหัน เอาจับเบิ่ง โอ้ ซะ น้องเอามันไปไว้ข้างทางเร็ว Så der ikke nogen, der kører ned. Så sæt den derud เอาไปไว้พุ้น เออ ค่อยๆ วางอ่ะลูก พุ้นนะ อุ้ย หลาย พุ้น น้องเห็นอีกอันหนึ่งบ่พุ้น พุ้น น้องเห็นบ่พุ้น น้องเบิ่ง พุ้น พุ้นอีกโตหนึ่ง สองโต
Skal vi tage den igen op?
Jamen, så må du være meget forsigtig. น้องต้องค่อยๆ เด้อลูก Ja. นั่น เอามาวาง เอามันมาวางใกล้ๆ กัน เออ เออ ให้มันเป็นหมู่กันเนาะ เออ น้องเบิ่งยุงเด้อลูก น้อง Dexter กินหยัง ใส่บอกพี่น้องหน่อยเร็ว น้องกินหยังครับ น้องกินขนม
แล้ว
น้องกินขนม
ครับ
ครับ ไปจ้าพี่น้องจ้า ระหว่างกันผู้บ่าวน้อยเพิ่นนั่งกินขนม อิ๋วกะสิไปหาส่องเบิ่งต้นหอมอีกเนาะ โอ้ย หอมป่าหลายคือหยังนี่จ้ะ นี่ โอ้ ใบตำแยก็หลาย พุ้นนะพี่น้องจ๋า เป็นดงไป แต่ว่าก็ต้องเบิ่งใบตำแยเนาะ ใส่ละ โอ้ มีแต่ต้นอ้วนๆ ทั้งนี้ ไล่ยุงแหน่เด้อครับน้อง น้อง Dexter เบิ่งต้นหอม
Prøv at se, hvad farve alle fingre.
บ่ เออ น้องเอาไว้ในกระเป๋านั่นล่ะลูก นี่ เดี๋ยวสิจัดกะต่าใหม่ อู้ย หอม ต้นใหญ่ๆ
Vil du se, hvad farve diamantsten er?
ครับ น้องได้หยังมาให้แม่ก่อน Diamantsten. En sort diamant. ป๊าด ได้เพชรดำ
Hvor skal den hen?
Ind i kurven så. พากันเล่นไปเรื่อยจ้ะพี่น้องจ้า สิเอาดอกไม้ไปตากแห้ง นี่ แล้วก็สิเอาไว้ถ้าเฮ็ดอันการ์ดจ้ะ นี่ ดอกไม้ป่า ซอยเก็บมา ได้ตั้งบักหลาย ครับ ไปบาดนี่ โยก เนี่ย เธอบอกกับไผ ไปแล้ว ไม้ป่าหลาย เนี่ย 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 อันเฮาต้องเอาไปใส่ในหนังสือก่อน มันจั่งสิแห้ง นี่ ใส่อีก โอ้ย นี่ โอ้ย เธอเบิ่ง ดอกอันนี้หายากเด้นี่ เนี่ย เบิ่งจ้าพี่น้องจ๋า งามคือหยังนี่ สีเพิ่นสิออกเป็นสีโอรสเนาะจ้ะ Dexter เบิ่ง เพิ่นยังบ่ทันได้บานคัก <laughs> เก็บผักเก็บดอกไม้ไปละจ้ะ พาพี่น้องเก็บดอกไม้บัดนี้ คือดอกไม้หลายแท้ เฮาคือเห็นแต่ดอกไม้แท้บัดนี้ นี่เบิ่ง อุ้ย ดอกนี้ก็งาม อุ้ย เนี่ยน้องเบิ่ง หลายคือหยัง เอามันคือมีหลายแท้น้อง เนี่ย
Mor, vil du se, jeg kan bære den her?
เดี๋ยว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เอาดอกไม้หลายหลาย ป๊าด น้องคือแข็งแรง ใส่แม่เบิ่ง เอาแม่เบิ่ง เอาให้พี่น้องเบิ่งนำ เอา ปื๊ด แข็งแรง ไป บาดนี้ ขี่ไปเลย หันจันๆ เลย ไปเร็วๆ
Er der pigge på?
ไหน
Vil du komme op?
สะออนยอดสะเดาจ้ะพี่น้องจ้า นี่ โอ้ย สูง จ้ะ โอ้ย ดอกอันนี้คืองาม โว้ ยา โย เอาไปใส่แจกัน ป๊าด งามคัก อันดอกไม้มันอยู่ในป่าเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า กะเลยว่าสิอันขอไปใส่แจกันแหน่ จักอัน
Jeg skal også plukke nogle.
Vil du plukke nogle?
Ja.
เอานี่ เอานี่แม่ เอากิ่งลงให้ เอาอีกกิ่งเดียว อีกกิ่งเดียว นี่ เอาอีกกิ่งเดียว วาย ใส่ละ โอ้ย ตายแล้วดอกไม้ <laughs> นี่ เอาเก็บเอาน้องนี่ เอาเร็วๆ เสียวไปใส่หนังสือเฮา เอาแม่ เดี๋ยวแม่เอาอีกกิ่งเดียวพอ มันห้อยแล้ว มันเซาตูมแล้ว เอาพอแล้วครับ
Nu skal jeg prøve.
<laughs> สิเฮ็ดหิมะใช่ไหม เอา <laughs> เอาพอแล้ว พอแล้ว เปิดหม่องกลางๆ เลยมันจังสิแข็ง เปิดอีก นี่ นี่ดอกไม้เฮาอันสิเอามาทับจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่เฮาเปิดหม่องนี้ นี่หม่องกลางๆ เลย นี่ แล้วน้องเอา น้องเอา เออ เอาน้องเอาไปใส่ วางครับผม เออ เอาอีก เอาอีก วางอีก วางอีก ให้วางให้เต็มกระดาษเลย เออ เอาวางอีก เออ นั่นล่ะ
Og nu skal vi lukke.
อย่าฟ้าว วางอีกเนี่ย ที่หลายเลยลูก ให้เต็มเลยครับ บ่ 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 en ad gangen เทื่อละอันลูก เทื่อละอันครับ ค่อยๆ เฮ็ดลูก ค่อยๆ เฮ็ด
Den skal vi ikke have.
วางอีก ใส่น้องวางอีกเหรอลูกนี่
Skal der flere?
ครับผม วางให้เต็มหน้ากระดาษเลย
Skal vi have alle sammen i den her?
บ่ ให้เต็ม ให้เต็มหน้ากระดาษ
Skal der ikke flere nu?
Flere? Der må godt være den der. En ad gangen, skat. เทื่อละอันละลูก ปิดเบิ่งบัดนี้ เอาหนังสือปิด เอาไว้จังซั่นเลยบาดนี้
Skal vi åbne? Og se, om den er?
Nej, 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 nej. Den skal lige blive tør. Så når vi kommer hjem fra ferie, เดี๋ยวเฮากลับมาจากเมืองไทย เฮามาเปิดเบิ่งเนาะ
Den her skal lige.
ครับ เดี๋ยวมันมีอีก มีอีก เดี๋ยวเฮาเฮ็ดอีก เอารถไถออกหน่อยไหมล่ะ เอารถไถออกครับ มันสิถืกดอกไม้เฮาล่ะลูก จ้ะ Nu lukker jeg. แม่นหยังอันนี้มันคือเป็นจั่งซี้
Er det helt tør?
Nej, den er ikke tør endnu. บ่ทันได้แห้ง
Lad mig lige mere.
<laughs> Det kan du da se, skat. มันบ่ทันได้แห้ง มันสีเขียวปื้อๆ อยู่ <laughs> ฮู้จักบ่สีเขียวปื้อๆ นั่น Skat, ikke gør sådan der. มีฮอดหญ้า โอ้ย รถไถนี่จะแม่นกวนแท้เว้ย โอ้ สิใจฮ้ายให้รถไถบ่น้อเนาะ
บูมบูม
แม่สิใจฮ้ายให้รถไถบ่น้อ คือกวนอ่อนๆ แท้เนาะ
Nu er det min tur til at lægge.
เดี๋ยวแม่ไปเอาหนังสือมาอีก นี่
Kom, skal du hente en til?
Ja, må hente lige en til på.